สั่ง 15 อุทยานแห่งชาติจับสัญญาณน้ำป่าทะลักน้ำตกแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำเตือนนักท่องเที่ยวระวังอันตราย หลังจากเข้าสู่ช่วงฤดูฝนและมีฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องสะสมขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฝนตกหนักจากร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ 27-31 พฤษภาคมนี้ล่าสุดนายสมหวังเรืองนิวัฒน์ไสยผู้อำนวยการสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 สั่งให้อุทยานแห่งชาติทั้ง 15 แห่งในจังหวัดเชียงใหม่และแม่ฮ่องสอนเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากมีปริมาณฝนสะสมเกิน 50 มิลลิเมตรติดต่อกัน 2 วันให้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำทันทีนอกจากนี้ยังกำชับให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยงานท่องเที่ยวทางน้ำโดยเฉพาะน้ำตกที่มีอยู่นับ10แห่งให้เฝ้าสังเกตสัญญาณอันตรายทั้งฝนที่ตกหนักเหนือพื้นที่น้ำตกที่มวลน้ำจะเดินทางมาถึงภายใน 2-3 ชั่วโมงรวมทั้งสีน้ำที่เปลี่ยนเป็นสีแดงโคลนโดยให้สั่งปิดสถานที่ท่องเที่ยวและอพยพนักท่องเที่ยวออกนอกพื้นที่ทันทีที่พบสัญญาณเหล่านี้ส่วนประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้าไปตามน้ำตกและลำธารธรรมชาติที่ไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลต้องเพิ่มความระมัดระวังในระยะนี้หากมีฝนตกหนักควรหลีกเลี่ยงและออกนอกพื้นที่เพื่อความปลอดภัยจินิตาศรีสุริยวงศ์ผู้สื่อข่าว Chiangmainews รายงาน